สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน kmbigbikesukhothai ครับ วันนี้รีวิว CBR650ปี 2019 ครับผม คันนี้รถสวยใสเดิมครับผมไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับ ยังย้ำอยู่เสมอนะครับ ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย น้ำมันเครื่องใหม่ น้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถังครับผม ฟรีประกันพรบต่อทะเบียนให้ครบครับ รอบคันก่อนนะครับผม คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 7,000 กว่าโลนะครับผม 7,000 กว่าโล ตอนนี้ผมปิดให้ฟังเสียงเครื่องก่อนเลยครับ สวยใสไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับผม จะมีตรงนี้นะครับ ตรงสวิงอาร์มนิดนึง ใส่ท่อครับ ใส่ท่อแต่งขูดกับสวิงอาร์ม แล้วก็มีจุดนี้ตรงนึง น่าจะจอดกับรถเล็กครับ แล้วไปขูดกัน ไม่มีล้มชนหนักแน่นอนครับผม โฉมนี้หายากมากนะครับ รถใหม่จริงๆครับผม ขายอยู่ที่ราคา 219,000 ครับผม ราคานี้ผมว่าถูกที่สุดในเว็บครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้ผมอัดคลิปก็ประมาณน่าจะประมาณวันที่16นะครับ ประมาณนี้16 15 16ครับผม ผมว่าถูกที่สุดแล้วล่ะ คงไม่มีใครถูกเท่าผมละ <laughs> สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0884224074 พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยจ้า